เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับผมไปเก็บตั๋วนะครับผมเขาดาวเฉลิมฉลองครบรอบ7ปีนั่นเองนะครับเป็นตั๋วที่ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่น่าจะต้องทำคลิปแต่ไปมาเอ้ยมันมีเวลาค่อนข้างจำกัดและแบบผมกลัวว่าบางคนจะลืมไงผมกลัวว่าบางคนมันจะลืมนะครับก็เลยรีบมาทำดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นจุดช่วยผู้เล่นหน้าใหม่ได้ผมก็เข้าใจนะว่าผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะไม่อยากให้พลาดเพราะไอ้นี่มันดีจริงๆนะครับผมมาดูว่าตัวนี้ครับทำอะไรได้นะครับตัวนี้เมื่อเราต้องเก็บให้ครบรู้สึกจะ77ใบนะเนี่ยมัน77ใบตามปกเลยคือ ฉลองครบรอบ7ปีเก็บให้ได้77ใบก็จะสามารถไปแลกรับตัวละคร LR นะครับเหมือนเซิร์ฟ Japan รู้สึกจะได้3 LR เนาะแต่ไม่การันตีนะครับผมก็อย่าพลาดกันนะครับเป็น mission ที่แบบง่ายดายมากๆเลยเขาแบบทำมาให้เราได้ LR ไปเล่นฟรีๆนะครับโดย mission มันก็ปล่อยออกมาแล้วล่ะ แต่ผมรู้สึกว่าผมลองนับดูว่ามันยังไม่ถึง77ใบเนาะถ้าเกิดผมคำนวณผิดอ่ะขออภัยด้วยแล้วกันนะมันอาจจะครบเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนที่ผมนับมันได้ประมาณ50กว่าใบเองนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันปล่อยออกมาอีกผมก็จะมาแปลให้อีกแล้วกันนะครับผมไปดูดีกว่าว่า mission พวกนี้ทำอะไรบ้างนะครับสำหรับตั๋วนะครับผม เข้ามาที่ mission เนาะเข้ามาที่ mission เลย มาดูว่าตั๋ว มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรทำอะไรบ้างจริงไม่ได้ยากเลยนะง่ายมากๆเลยนะครับผมก็มาถึงเอาเป็น ผมมองว่า26วันอะตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปอยู่อะเรายังพอมีเวลาเพื่อนๆเรามาดูที่แบบแม่ง แบบว่าเร็วมากคือแบบแป๊บเดียวแล้วนะ4วันนะครับเหลืออีก4วันนะครับรีบทำกันอันนี้ผมแนะนำเลยว่ารีบทำกันนะครับเป็น mission ที่ไม่ยากนะครับตรงเนี้ยอันเนี้ยแจกทั้งหมด9ใบนะครับรีบทำหน่อยก็ดีเพราะว่าเหลือเวลาอีก4วันถามว่าตรงนี้ทำอะไรโคตรง่ายเลยเพื่อนๆมันเขียนว่า basic ที่1ใช่ไหมแสดงว่ามันจะมี basic ที่2ที่3หรือเปล่านะแต่อย่างนี้น่าจะมีชัวร์เลย <laughs> คือต้องมาเขียน1มาอย่างเงี้ยใช่แน่นอนนะครับ mission นี้นะครับผมประจำสัปดาห์ทำอะไรครับผมง่ายมากๆเลยคือคุณนะครับเพียงแค่ ไปฝึกตัวละครนะครับของตัวคุณนะครับผมจะให้ดูนะอันนี้จำไว้นะ5เต็ม7ใช่ไหม ไปฝึกตัวละครนะครับอะไรก็ได้นะผม ลองฝึกก็ได้นะฝึกเลยละกัน ไม่รู้ว่าฝึกแบบนี้มันจะได้ไหม มาดูนะ โอเคแล้วมาดูนะครับเมื่อกี้5ใช่ไหมฝึกไปแล้วนะเมื่อกี้ผมฝึกไปแล้วนะ โอ้โหโหลดช้าเหลือเกิน ปึ๊บมาดูครับ เรียบร้อยครับเป็นไงเมื่อกี้5ฝึกเสร็จเป็น6เท่ากับว่าเราต้องฝึกแบบเมื่อกี้ที่ผมฝึกเอาตัวละครไป training นะครับผมทั้งหมด10รอบแค่เพียงแค่10รอบเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้ ตั๋วไปฟรีๆเลยนะครับไปรอสะสมเปิดกาชาได้เลยนะครับเนี่ยเข้ามาใหม่นะครับ training นะอย่าเลือก awake นะเลือก training แล้วก็ฝึกอะไรไปก็ได้นะครับผมฝึกอีกตัวหนึ่งก็ได้อะมันจะได้แบบว่าครบๆไป ฝึกอีก นะครับฝึกอีกแค่นี้เอง ไปไง mission ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ mission แรก ไม่ใช่ mission แรก mission basic ง่ายๆนะครับ ก็ได้ไปแล้วเป็นไง เหลืออีกแค่ 3 ครั้งก็ได้แล้วนะครับผมโอเค ต่อไปเรามาดู quest 26 วันกันบ้างดีกว่านะครับผม quest แรกทำอะไร Z Awake 7 ตัวละครนะครับ ตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับผมเราคลิกเข้ามาที่ quest ได้เลยนะ จริงๆอ่ะมันก็พาเราเข้ามาใน quest อยู่แล้วกดไปครับ สิ่งที่สำคัญเลยทำอย่างไรนะครับผมตัวที่จะ Z Awake ได้คือตัวละครประเภท SSR นะครับผมตัวละครประเภท SSR จริงๆ คือมันยังไงโคตรง่ายเลย คือเราเปิดได้ตัวละครมาใช่ไหมมันก็เป็น SSR อยู่แล้ว แล้วแค่มา Awake มันนะครับผมขอยกตัวอย่าง ก็ตรงนี้เลยแหละ เบจิต้าเด็กน้อยนะครับผม Z Awake กันไปครับ เอา ต้องฝึกมันก่อนนะฮะโอ้โห คือมันใช้ item โคตรเปลืองเลยนะครับ ตัวละครพวกนี้ผมแล้วเบื่อเบื่อ แต่ตัวนี้ทำเลยครับ เดี๋ยวมันก็ได้เนาะ โอเค อันนี้ยังไม่ใช่ quest นะ ยังไม่ใช่ quest นะ เมื่อกี้ของผมมัน1ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ Z Awake ให้ดูนะ มันจะต้องเป็น2นะ ไป เรียบร้อยครับ ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ผมไม่ฝึกครับ มาดูครับว่า quest ผ่านไหม จะต้องเป็น2นะเพื่อน โอ้โหโหลดนานเหลือเกิน นี่ไง เอาไม่ใช่ ทุย ไอ้นั่นผมครบแล้วนะฮะผม เรียบร้อยเห็นไหมเพื่อน เป็น2เรียบร้อยแล้ว เพราะตอนแรกอ่ะของผมมันยังเป็น1ใช่ไหมพอ Z Awake ตัวละครจาก SSR นะครับ เป็น UR ก็จะเป็น2ทันทีเลย ก็เท่ากับว่าเราอัพตัวละครให้ได้ถึง7ตัวก็จะได้ตั๋วไปฟรีๆเลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ ผมทำอะไร ตัวนี้ง่ายดายมากครับ เพียงแค่คุณไปเล่น quest หรืออีเวนต์นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ในการก็คือง่ายเป็น quest ในการเผา stamina แหละ 777 stamina คุณก็จะได้ตั๋วไปเลยนะครับผม ต่อมาคืออะไร use a support item 77 ครั้ง ถามว่าเยอะไหม <laughs> เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิด ยังไงเราอยากได้เราก็ <laughs> ใช้ไปหน่อยเถอะเนาะมาเดี๋ยวพาไปดูว่าอันเนี้ยไอ้ use support item มันใช้ยังไง ผมขอไม่ลงไปในด่านนะขี้เกียจอะ เอาแค่แบบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันใช้อย่างไรนะครับ support item อันนี้มันใช้ได้ไหมในด่านเนี้ย โอเคนะครับ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมอันนี้คือหน้าตัวละครเราใช่ไหมมันบอกให้เราใช้ support item ใช่ไหมครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราต้องใช้ support ตรงเนี้ยเนี่ย ไอ item ตรงเนี้ยเนี่ย เราเลือกนะครับ แล้วก็เราก็เอาลงไปใช้เลยครับเนี่ย ทัวเซียนอาเดนเด้ผีอะไรพวกนี้เราแค่ลงไปในด่านนะครับ แล้วก็ใช้ item พวกนี้มันก็จะนับ1ให้เราแล้วแค่นั้นเองนะครับผม item นี้ก็อาศัยก็71 รอบเหนื่อยเลยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าสมมุติในด่านหนึ่งเราใช้ ทั้งหมดเลยเนี่ย4อันเนี่ยทั้งหมดเลยนะมันคูณให้เราด้วยหรือเปล่าเนาะก็ลองไปใช้กันนะใครใช้แล้วเป็นไงก็บอกผมด้วยแล้วกันเนาะแต่ก็แค่แปลบอกว่าใช้ support item นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นเรียบร้อยนะครับก็ไปใช้กันซะเนาะมีเวลาตั้ง26วันแน่ยังไงก็ได้ลง mission ก็พยายามกดใช้ถั่วเซียนหรือเดนเด้ใช้ไปเถอะนะครับผม <laughs> ง่ายๆนะฮะแล้วก็ต่อไปคือตุ้ยเคลียร์ mission ต่อไปคือ จะต้องเป็น quest และก็อีเวนต์เท่านั้นนะครับผมสิ่งที่จะทำให้ quest นี้ผ่านได้คืออะไรคือการใช้ super attack 77 ครั้งก็คือการใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมในโหมดอีเวนต์นะครับแล้วก็ quest จริงๆก็ไม่ยากเย็นอะไรเลยนะคือแบบคืออันนี้ผมว่าน่าจะผ่านแบบชิวๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ท่าไม้ตายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเวลาลงไปอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่า quest เนี้ยผ่านสบายๆนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายโคตรง่ายเลย login 25 วันนะครับเพียงแค่นี้คุณก็จะได้ตั๋วไปแล้วประมาณ กี่ใบวะน่าจะ50อย่างที่บอกตอนต้นคลิปเนาะ ประมาณ50ใบเพื่อนๆก็จะได้ไปแล้วนะครับก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะครับอย่างที่บอกเลยสำคัญมากๆนะครับผมว่าไอที่ตึงสุดก็น่าจะเป็น item นี่แหละนะต้องใช้แม่งตลอดเลยบางครั้งเราก็ลืมไง อย่าลืมนะอย่าลืมนะพยายามกดใช้ item ไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคอันนี้คือวิธีการเก็บตั๋วนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมเนาะก็ไปเก็บกัน77ใบเราจะได้ไปแลก LR ได้นะครับก็รอครบรอบ7ปีเดือน7นะครับวันที่7นะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้แหละครับมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่า <laughs> ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านี่ผมว่าน่าจะชิวๆนะครับคนที่เล่นเซิร์ฟ global อ่ะค่อนข้างดีกว่าเซิร์ฟ Japan ที่ผมเล่นนะเพราะว่าเซิร์ฟ Japan แม่งผมแม่งอนาถมากผมต้องไปอาศัยแอดมินแปลให้ไปดูเว็บฝรั่งอะที่มันแปลเป็นภาษาอังกฤษอะโอ้โหตึงเลยนะครับภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันช่วงนี้ก็พยายามเก็บเพชรฟาร์มเพชรได้แล้วนะไม่ควรไปเปิดอะไรแล้วนะครับผมโอเค เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม